สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับรายการเลยนะครับ
Innovative Wisdom เช่นเดิมครับ
ครับผมซึ่งเราสองคนนะครับรองศาสตราจารย์ดรคณิสร์ แสงโชติแล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรุ่งเกียรติ รัตนบานชื่นนะครับก็จะมานำความรู้นะครับในเรื่องของการเงินนะครับมาให้ทุกท่านได้เข้าใจครับผม สำหรับในวันนี้ครับเราอยากจะขอต่อเนื่องจากเรื่องของ Climate Risk นะครับที่เราพูดคุยกันไปในครั้งที่แล้วอ่านะครับ นะเพราะว่าครั้งที่แล้วอาจารย์คณิตจำได้ไหมครับว่าเราพูดคุยว่าอะไรครับ
โอ้ยเราพูดถึงเรื่องอุณหภูมิแน่นอนล่ะผมจำได้เลยตอนนั้นน่ะที่เราพูดกันแบบว่าถ้าเกิดโลกร้อนขึ้นกี่องศาเราจะอยู่ได้ไหมถ้าเราพูดถึงเรื่องแบบนี่ขนาดเดินเข้าห้องแอร์เนี่ยอุณหภูมิมันลงยังไม่เท่าไหร่เลยนะเรายังรู้สึกแตกต่างในขนาดนี้ และอาจารย์รุ่งเกียรติเล่าให้ฟังถึงฉากทัศน์ที่มีความเป็นไปได้เลยว่า
อืม
โลกมันจะร้อนขนาดที่ว่าเหมือนกับเอาแอร์หายไปจากโลกนี้เลยอ่ะ ครับบวกสี่บวกแปดองศามันจะไปถึงขั้นไหนกัน
อืมครับผม ครับ ครับผมก็คือวันนี้เนาะนะครับสาเหตุที่เกิด global warming เนี่ยนะครับเพื่อเอ่ออธิบายสั้นๆนะครับให้ทุกท่านได้ตามทันก็คือมันเกิดขึ้นจากการปล่อยก๊าซประเภทหนึ่งที่เขาเรียกว่า greenhouse gas นะครับซึ่งก๊าซประเภทนี้นะครับมันเป็นก๊าซที่ไปปกคลุมชั้นบรรยากาศของเรา นะครับทำให้เวลาพลังงานความร้อนที่มาจาก ดวงอาทิตย์เนี่ยส่งมายังโลกนะครับมันไม่สามารถเด้งออกนอกโลกได้อย่างที่ควรจะเป็น นะครับก็เลยทำให้เหลือพลังงานเหลือนะครับเก็บกักไว้อยู่ในโลกของเรา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การฉายภาพฉากทัศน์ที่เมื่อกี้อาจารย์คณิตได้พูดเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยโลกของเราก็เลยมองว่าฉากทัศน์เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับปริมาณการปล่อย Greenhouse Gas นะครับว่าเราอ่ะสามารถที่จะ ลดนะฮะการปล่อย Greenhouse Gas เนี่ยได้มากแค่ไหน นะฮะ ก็หลายท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่า Net Zero นะฮะ Net Zero เนี่ยก็คือตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นไปเนี่ยนะครับเราจะต้องพยายามลดการปล่อย Greenhouse Gas ลงให้ได้เลยนะครับภายในปี สองพันห้าสิบ หรือว่าภายในปี สองพันหกสิบห้า เนี่ยเราจะต้องเข้าใกล้เคียงคำว่า Net Zero ก็คือปริมาณปล่อยก๊าซ Greenhouse นะครับกับปริมาณการดูดซับเข้าไปเนี่ยต้องเท่ากันละ นะฮะ ทีนี้ไอ้การปล่อย Greenhouse Gas แบบ Net Zero เนี่ยหลายท่านอาจจะคิดว่ามันอาจจะทำให้อุณหภูมิเนี่ยไม่ขึ้นแล้วนะครับต้องบอกแบบนี้นะว่าอุณหภูมิมันจะขึ้นหรือลงเนี่ยมันเป็นมูลค่าสะสมนะฮะ มันไม่ใช่การที่เกิดขึ้นในแต่ละปีเพราะฉะนั้นคือหมายความว่าอะไรหมายความว่าถึงแม้ว่าปี สองพันห้าสิบ เรา ไปถึง Net Zero จริง แต่อุณหภูมิก็ยังสูงขึ้นเหมือนเดิมนะครับ นะยังคาสูงว่าง่ายๆนะครับก็คือถ้าเกิดเรามาดูกราฟด้านขวามือเนี่ยนะครับปริมาณอุณหภูมิก็ยังคงสูงเหมือนเดิม
อืม
นะฮะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการไป Net Zero นี่ต้องบอกนะครับว่ามัน ช่วยแบ่งเบาความเสี่ยงด้าน climate change เนี่ยแค่ระดับหนึ่งเท่านั้นเอง
คือผมดูกราฟที่อาจารย์เตรียมให้เนี่ยก็คือว่าทุกคนเตรียมตัวแหละยังไงโลกร้อนขึ้นแน่ๆแต่ถ้าโลกร้อนขึ้นธรรมดาแบบแบบพอเหนอะหนะตัวหรือร้อนแบบเดือดก็ขึ้นอยู่กับว่าเราลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้แค่ไหนซึ่งคำว่าการปล่อยก๊าซเรือนกระจกไปเนี่ยมันปล่อยไปสะสมในชั้นบรรยากาศใช่ไหมครับอาจารย์ดังนั้น
นะครับ ใช่ ถูกต้องครับผม
ตัวนี้ถึงหยุดอ่ะถึงหยุดสิ่งที่มันสะสมอยู่มันมันก็ไปเยอะมากเลยจริงๆนะ โลกเรากลายเป็นเรือนกระจกไปแล้ว
ใช่ถูกต้อง ครับผมก็นักวิทยาศาสตร์นะครับเขาก็มีการประเมินมาเหมือนกันว่าอย่างก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยที่มันปกคลุมอยู่ในโลกของเราเนี่ยนะครับมันใช้เวลา มากกว่าร้อยปีนะครับกว่ามันจะ ค่อยๆหายไปจากชั้นบรรยากาศคือพูดง่ายๆหายไปในที่นี้ไม่ใช่หายไปไหนนะคือตกลงมายังพื้นโลกเหมือนเดิมนะครับ
โอเค
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราหยุดปล่อยก๊าซคาร์บอนเนี่ย มันแค่ไม่ทำให้เพิ่มขึ้นเฉยๆ นะครับแต่ว่าไอ้ที่มันค้างอยู่มันก็ยังค้างอยู่เป็นเวลานานพอสมควร
เข้าใจละดังนั้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยถ้าในแวดวงการลงทุนเนาะก็จะมีการพูดถึงคำว่าแบบ
นะฮะ
Carbon Capture Solution ซึ่งเดาว่าความหมายก็คือว่าก็ตอนนี้ก๊าซมันอยู่ในชั้นบรรยากาศแล้วอะถ้าเกิดปล่อยไว้ก็ร้อยปีกว่าจะลอยลงมามีวิธีอะไรไหมที่เราสามารถเร่งดูดซับเขากลับมาได้ก่อนอันนั้นถูกต้องไหมครับอาจารย์
ใช่ อืมก็ทำได้ในระดับหนึ่งครับผมแต่ว่า เราคงไม่สามารถสร้าง carbon capture ได้ สูงมากจนชนิดที่เรียกว่าดูดคาร์บอนที่เราปล่อยจากกิจกรรมที่เราใช้ชีวิตประจำวันได้
อืม
เพราะฉะนั้นอีกด้านหนึ่งเนี่ยนะครับเขาก็เลยต้องมีการโปรโมทกันเพื่อให้เราพยายามลดการปล่อยคาร์บอนจากการใช้ชีวิตประจำวันของเรา นะครับไม่ว่าจะเป็นการหันมาใช้ไฟฟ้ามากขึ้น นะครับการเปลี่ยนวิธีการผลิตไฟฟ้านะครับการยกเลิกถ่านหินหรือว่าการยกเลิกใช้น้ำมันเนี่ย คือเราต้องยกเลิกฝั่งใช้ด้วยนะครับจะไปบอกว่าฉันใช้เหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวฉันจะหาเทคโนโลยีมาดูดมันเองเนี่ยดูดเท่าไหร่ก็ไม่หมดครับผม
อืม
นะอืมนะครับทีนี้เนี่ยพอเหตุการณ์ต่างๆมันเกิดขึ้นมาเนี่ยสิ่งหนึ่งนะครับที่คงหนีไม่พ้นเลยก็คือ Climate Risk นะฮะที่มันจะเกิดขึ้นอย่างถี่มากขึ้น นะครับนะทีนี้ครับเวลาที่เราวิเคราะห์คำว่า Climate Risk ที่เป็นเหตุการณ์ทางด้านการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับหลายคนครับมักจะนึกถึงเฉพาะ ตัวเหตุการณ์นั้นๆว่าโอ้ยเหตุการณ์นั้นมันจะเกิดขึ้นเกิดบ่อยเกิดมากแค่ไหน หรือบางคนก็อาจจะนึกถึงเฉพาะแค่ exposure ก็คือเราเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะไปเกี่ยวข้องกับ การเจอภัยธรรมชาติเหล่านั้นมากแค่ไหน แต่จริงๆแล้วอีกปัจจัยหนึ่งครับที่มันเป็นตัวช่วย นะครับไม่ให้เรา เจอภัยธรรมชาติอย่างรุนแรงเนี่ยมันคือคำว่า vulnerability ด้วยครับผม นะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือสิ่งที่กำลังจะบอกคือเวลาเราประเมินว่าตัวเราเองหรือว่าบริษัทของเราเนี่ยนะครับประกอบธุรกิจแล้วจะเจอภัยธรรมชาติมากน้อยแค่ไหนเราต้องเอาสามตัวแปรครับมารวมกัน อ่าสามตัวแปรครับ คือเหมือนกับหนึ่งความน่าจะเป็นที่จะเกิดภัยธรรมชาติสอง สัดส่วน ของธุรกิจเราหรือว่ากิจกรรมในการใช้ชีวิตของเราที่มัน ไปเปิดโอกาสให้เราไปเจอภัยธรรมชาติกับสามคือ วิธีการป้องกันของเราอ่าเพื่อลดความเปราะบางของเรา นะฮะ ถ้าเกิดอาจารย์คณิตลองลองนึกแบบนี้นะ ถ้าเกิดเราบอกว่า vulnerability ของเราเนี่ยไม่มีเลยคือเราไม่เปราะบางเลย ในบางครั้งถึงแม้ว่าเราจะมี exposure ถึงแม้ว่าเราจะไปเจอภัยธรรมชาติเราก็อาจจะอยู่ได้อย่างปกตินะครับ นึกออกไหม
อืม ฟังดูหลักการมันคล้ายๆกับเนี่ยนะเวลาเราพูดถึงเรื่องอ่าเวลาบริษัทผิดนัดชำระหนี้พวกเนี้ยเอ๊ะเวลาผิดนัดชำระหนี้จะเกิดปัญหาเยอะแค่ไหนเราก็ต้องดูว่าโอเคหนึ่งโอกาสการเกิดผิดนัดชำระหนี้เยอะไหมสองเวลาผิดนัดชำระหนี้ในความเสียหายมันเกิดขึ้นเยอะแค่ไหน มันมีความคล้ายกันเนาะเกิดขึ้นได้แต่ถ้าเกิดความเสียหายมันค่อนข้างจำกัด
อืม ครับ
สำหรับสำหรับในการมองภาพใหญ่เกี่ยวกับเรื่องความเสี่ยงก็เป็นความเสี่ยงที่เกิดผลกระทบกับเราค่อนข้างน้อย ในทางกลับกัน
ใช่
ถ้าเกิดโอกาสต่ำๆนะแต่เวลาเกิดทีนี่คือหายนะเลยนะ ดังนั้นเราก็ต้องอามีวิธีในการรับมือแตกต่างกันออกไป
ครับ
มันดูคล้ายกันมากเลย
ถูกต้อง ครับผมทีนี้ไอ้ไอ้ตัวอย่างหนึ่งนะที่ผมอยากจะยกตัวอย่างก็คือเหตุการณ์น้ำท่วมที่ภาคเหนือของไทยเราในช่วง ในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์คณิตเคยเห็นข่าวไหมว่ามีโรงแรมหนึ่งครับเขาน้ำไม่ท่วมโรงแรมเลยครับ ทั้งทั้งที่แบบนอกโรงแรมเนี่ยนะน้ำท่วมจนชนิดที่เรียกว่าเอ่ออยู่กันไม่ได้เลยอะนะครับแล้วก็มีการแชร์ภาพลงสื่อโซเชียลกันอย่าง
อืม
แพร่หลายมากเลยครับว่า นอกกำแพงโรงแรมน้ำท่วมแบบ หลายสิบเมตรแต่ว่าหลังกำแพงโรงแรมแห้ง อันนี้คือกำลังจะเป็นตัวอย่างที่บอกว่า exposure อาจจะมี climate event เกิดแล้วแต่ตัวเองมีวิธีการป้องกันอ่าลด vulnerability เพราะฉะนั้นตัวเองก็คือแทบจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลย
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้เนี่ยภาพนี้เลยเป็นภาพที่สำคัญที่อยากจะย้ำเตือน นักธุรกิจผู้ประกอบการทุกคนนะครับว่าทางหนึ่งในการที่เราจะ ลด การเจอภัยธรรมชาติได้คือหนึ่งการลด exposure นะครับการลด exposure ในที่นี้ก็คือเราคงต้อง มานั่งคิดกันแล้วครับ ว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ operating ของเราเนี่ยนะครับพวกโรงงานของเรานะครับพวกเอ่อสินทรัพย์ที่เราใช้ในการทำธุรกิจเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่ไหนครับแล้วพื้นที่นั้นมีความเสี่ยงที่จะเกิดภัยธรรมชาติมากแค่ไหน อืม นะครับซึ่งในประเด็นในเรื่องของการลด exposure เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าในปัจจุบันเนี่ย ส่วนตัวคือเท่าที่สัมผัสมาคือนักธุรกิจยังไม่ได้ให้ความสำคัญมากนัก นักธุรกิจยังค่อนข้างมองว่า นานๆครั้งเกิดทีสิบปีเกิดที location นี้ฉันก็เปิดโรงงานมาไว้อยู่แล้วมันคงไม่เกิดหรอกแต่เราลืมนึกไปครับว่าไอ้ที่เกิด global warming เนี่ยมันจะทำให้ location ต่างๆมีความเสี่ยงต่อภัยธรรมชาติที่ไม่เหมือนเดิมนะครับ
โอ้แต่เอาจริงๆพูดถึงทำเลมันก็พูดยากอาจารย์ผมเคยอ่านงานวิจัยที่อเมริกาอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามันก็มีบางบางรัฐของอเมริกาที่ประชาชนเขาก็อยู่กันนะทั้งๆที่แบบมันมีภัยพิบัติเกิดขึ้นนะ
นะเพราะฉะนั้น
แบบอันเนี้ยพายุเข้าทุกปีแน่อันเนี้ยไฟไหม้ทุกปีแน่แต่แบบแล้วไงย้ายไม่ย้าย
ครับ
<laughs> ถึงเวลาก็
ครับผม
อ่า
อืม
ซ่อมสร้างเยียวยาแล้วก็ชีวิตเดินหน้าต่อไปจนกระทั่งภัยครั้งหน้าเกิดขึ้นแบบเขาก็ยอมรับว่ามันเป็น
ครับ อ่า
มันเป็นอ่าวิถีชีวิตเขา
ครับผม
ซึ่งถ้าเกิดเรารับมือได้ก็ไม่ติดขัดอะไรเนาะแต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้
ครับ ถูกใช่
มัน ถึงขั้นบางครั้งมันถึงขั้นย้ายถิ่นฐานอะที่อาจารย์บอกว่า
อืม อืม
เรื่อง climate คราวนี้มันมีเรื่องทำเลเข้ามาเกี่ยวข้อง
ถูกต้องครับผม ก็อันนี้อันนี้ต้องบอกนะครับว่าเอ่ออย่างเช่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยนะครับเราอาจจะมองว่าหลายๆทำเลยังอยู่กันได้ นะครับโอ้โหมันจะเกิดทีนึงก็นู่นน่ะอาจจะปีละครั้งนะครับหรือว่าอาจจะสามปีครั้งแต่ว่าก็ต้องยอมรับนะครับสมมุติว่าทุกๆครั้งที่เกิดเนี่ยเกิดความเสียหายมหาศาลเนี่ยผมว่าในอนาคตนะครับ
อืม
ถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเผลอๆภาครัฐอาจจะต้องมีการประกาศครับภาครัฐอาจจะไม่ได้ประกาศบอกว่าให้ทุกคนย้ายออกไปหมดเลยแต่อาจจะบอกว่าเฮ้ยต่อไปนี้นะถ้าเกิดภัยธรรมชาติผมอาจจะไม่เจียดงบประมาณมาช่วยเหลือคุณแล้วนะในบางพื้นที่
อืม
เพราะว่าถือว่าเป็นพื้นที่ที่ วิเคราะห์มาแล้วว่ามันมีโอกาสเกิดภัยสูง
ที่เสี่ยงภัยเนาะโอเคประเด็นนี้ย้อนกลับไปที่งานวิจัยอเมริกาเขาก็บอกว่าเหตุผลหนึ่งที่เขายังอยู่ได้อาจารย์เพราะว่าอ่าประกันจ่ายแล้วว่ารัฐพวกนั้นอ่ะประกันเขาก็เป็นประกันที่รัฐบังคับว่าต้องขายประกันให้คนพวกนั้น
ใช่ อืม ครับผม
เขาเลยอยู่กันได้เนาะถ้าเกิดมองกลับกันว่ารัฐบอกว่าไม่ขายแล้วคนประกันพวกเนี้ยถ้าเกิดบ้านพังซ่อมบ้านเองนะครับ
อืม ใช่
ก็คงตัดสินใจย้ายถิ่นฐานกันง่ายขึ้นเนาะ
ฮะ ครับ ก็วันนี้ก็เลยเอาประเด็นนี้มาพูดให้ทุกท่านได้ฟังนะฮะว่าเราต้องพยายามปรับ portfolio ของเรานะครับลดผลกระทบ exposure ของเราด้วย เพราะว่าสมมุติถ้าเกิดเมื่อกี้อาจารย์คณิตพูดเรื่องประกัน แล้วประกันอันนึงนะครับที่วันนี้เนี่ยเรามักจะมีกันเป็นเรื่องปกติเลยคือประกันพวกอัคคีภัย
อืม
นะครับแต่ว่าในอนาคตครับเราอาจจะจำเป็นต้องมีประกันของเหตุการณ์ที่เกิดจาก global warming นะครับแล้วก็อาจจะเป็นต้นทุนใหม่นะครับที่ทางภาคธุรกิจเนี่ยอาจจะต้อง
อืม
ซื้อแล้วก็ถ้าเกิดคุณพูดง่ายๆไม่ยอมเปลี่ยน location คุณอาจจะ ต้องซื้อค่าเบี้ยประกันเนี่ยแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะบริษัทประกันก็ต้องประเมินเหมือนกันว่าโอกาสในการเกิดภัยเนี่ยขนาดไหน
เขาคงไประบุมั้งว่าประเภทภัยพิบัติประเภทนี้เขาจะรับประกันไหมหรือว่าเบี้ยประกันภัยพิบัติแต่ละประเภทเป็นยังไง
นะครับ อืม ครับ
อย่างอย่างเช่นแบบเฮอริเคนเข้าเนี่ยถ้าเกิดเราอยู่รัฐที่เฮอริเคนเข้าที่อเมริกาเรารู้เลยเบี้ยประกันเราสูงแน่เพราะว่า
อืม ครับ
บริษัทประกันเขาก็รู้ว่าโอกาสที่จะต้องเบิกจ่ายสูงพอสมควร
อืม
แต่ว่าเรื่องประเด็นต่างๆเหล่านี้ที่บอกเป็นอัคคีภัยอุทกภัยที่มันเกิดขึ้นผมว่าบริษัทประกันคงคิดอยู่แล้วมั้งเพียงแต่ว่าเวลาเขามาคิดเนี่ยเรามาคิดเป็นเบี้ยประกันเราต่อราคา คงมีการสะท้อน ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นถี่ขึ้นรุนแรงขึ้นที่เราเห็นในช่วงที่ผ่านมาเนาะ
ใช่ ครับผม อ่าทีนี้ครับอีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะพูดกันนิดนึงก็คือไอ้คำว่า สิ่งที่มันเป็น climate event เนี่ย นะครับในวันนี้นะครับเราแบ่ง climate event เป็นยังไงเพื่อจะได้แบบเข้าใจได้ง่ายๆนะครับอาจารย์ก็เลยอยากจะเอา ตารางตรงนี้นะครับเป็นตารางที่ไม่ซับซ้อนนะครับดูง่ายมากเลยแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราดูนะครับใน มิติของแนวนอนเนี่ยนะครับจะแบ่งออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆคือคำว่า chronic ที่เกิดขึ้นแบบเรื้อรัง นะครับกับคำว่า acute ที่เกิดขึ้นแบบฉับพลัน นะครับแล้วก็ในแนวแถวหลักเนี่ยนะครับเราจะสังเกตเห็นว่ามันมีอยู่สี่ สี่ สี่แกนด้วยกันนะครับซึ่งไอ้สี่แกนเนี่ยผมอยากจะบอกแล้วทุกคนเลยว่า เออคือฝรั่งเนี่ยเขาทำเหมือนเราเลยนะครับก็คือ มันประกอบด้วยอย่างนี้ครับดิน น้ำลมไฟเลยครับผมดินน้ำลมไฟเพราะฉะนั้นคือเวลาเราพูดถึง
อืม
physical risk นะครับให้มองความเสี่ยงว่าเฮ้ยเราอาจจะเกิดความเสี่ยงที่เกิดจากดินก็ได้นะ ความเสี่ยงที่เกิดจากดินมีอะไรบ้างก็อย่างเช่นดินถล่มนะครับอาจจะเกี่ยวข้องกับคุณภาพดินที่ไม่เหมือนเดิมนะครับนะมีความเป็นกรดมากขึ้น นะครับนะหรือว่าอาจจะเกิดแบบเขาเรียกว่าอะไรนะหิมะนะครับก้อนหิมะหล่นลงมาอะไรเงี้ยอันนี้คือความเสี่ยงที่เกิดจากดิน
อืม
ส่วนความเสี่ยงที่เกิดจากน้ำเนี่ยก็มีตั้งแต่ปริมาณฝนที่สูงขึ้น นะครับมีเรื่องของน้ำท่วม
อืม
นะครับมีเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าน้ำท่วมชายฝั่งเพราะว่าปริมาณน้ำทะเลหนุนสูงขึ้นนะครับแล้วก็มีในส่วนที่เกี่ยวข้องกับพวก ภัยแล้งด้วยนะครับนะเพราะว่าบางพื้นที่ก็อาจจะน้ำเหือดแห้งหายไป
อืม ก็มีหลายวิธีแบ่งน่าสนใจอืม
ครับส่วนลม ครับ ส่วนลมเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของทิศทางของลมแล้วก็ความรุนแรงของลมซึ่งถ้าเกิดมันเกิดฉับพลันมันก็คือจะเกิดพวกพายุไซโคลนนะครับเฮอริเคนต่างๆเหล่านี้และสุดท้ายก็คือไฟครับผมไฟในที่นี้ก็คือจะเกี่ยวข้องกับอุณหภูมิครับที่อุณหภูมิสูงขึ้น หรืออุณหภูมิมีการแปรผันอย่างรุนแรงฉับพลันครับจากร้อนมากไปสู่หนาวมากนะครับและอุณหภูมิถ้าเกิดจะเป็นตัวที่ทำให้เกิด แบบฉับพลันก็คือจะเกิด heat wave นะครับหรืออาจจะเกิดไฟป่าได้ นะครับทั้งหมดเนี่ยคือความเสี่ยงประเภทที่เขาเรียกว่า physical risk นะครับที่ในอนาคตครับนักวิทยาศาสตร์ทางด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยเขาพยายามจะช่วยนักการเงินช่วยภาคธุรกิจครับในการที่จะคาดการณ์ว่าความเสี่ยงเหล่านี้จะเกิดขึ้นอย่างไรในแต่ละภูมิภาคของโลกอืม นะครับ นะอันนี้เนี่ยผมต้องพูดก่อนเลยว่าผมก็เคยไป search search หาอ่านมานะครับก็มีถึงขนาดที่ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาไปฉายภาพให้เห็น ในประเทศไทยด้วยนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยในอีกห้าสิบปีในอีกร้อยปีนะครับจะเกิดปริมาณอุณหภูมิสูงขึ้นขนาดไหนจะเกิดปริมาณน้ำฝนมากขนาดไหน นะอันนี้ พอดีวันนี้อาจจะไม่ได้เอาภาพนั้นมาโชว์นะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะโชว์ให้เห็นคือโหผมไปเห็น การเห็นแผนที่ประเทศไทยแล้วแอบน่ากังวลนะ เพราะว่าเขาบอกเลยครับว่าแถบภาคเหนือครับภาคเหนือกับอีสานตอนบนเนี่ย ภาคเหนือกับอีสานตอนบนจะเป็นสองภาคครับที่จะเกิด อุณหภูมิสูงขึ้นประมาณ สามถึงสี่ องศาเซลเซียส นะฮะในอีก ห้าสิบถึงร้อยปีข้างหน้า แล้วก็ตรงสอง area เนี้ยหลายคนอาจจะชอบคิดว่าภาคอีสานน่าจะแห้งแล้งแน่เลยแต่ไม่ใช่นะครับ ภาคอีสานตอนบนกับภาคเหนือ ตรงขอบขอบบนเนี่ย จะเกิดปริมาณน้ำฝนสูงกว่าปัจจุบันเนี่ยสูงมากเช่นกันเพราะฉะนั้นก็คือถ้าดูจากการคาดการณ์เนี่ย การเกิดน้ำท่วมในภาคเหนือ อาจจะกลายเป็น new normal ของประเทศไทยนะครับอืม นะนะครับอันนี้ก็ก็เป็นประเด็นที่อยากจะให้เราทุกคนเนี่ยนะครับได้เฝ้าติดตามแล้วก็ระมัดระวังนิดนึง นะครับแล้วก็อีกอันนึงครับที่จริงๆแล้วครั้งที่แล้วเราก็พูดกันคร่าวๆเหมือนกันก็คือ นอกจากที่เราเห็นว่ามันภัยธรรมชาติจะเกิดแล้วเนี่ย อีกอันนึงที่มันเกิดขึ้นตามมาด้วยครับเขาเรียกว่า transition risk ก็คือความเสี่ยงที่ มนุษย์เราครับพยายามอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่ low carbon economy อ่านะครับเพราะว่าแน่นอนเราคงไม่ปล่อยให้ตัวเราเองอยู่เฉยๆ โดยที่ เฮ้ยธรรมชาติจะเกิดก็เกิดไปเถอะแต่ฉันก็ยังทำเหมือนเดิม นะครับวันนี้เนี่ยเราค่อนข้างไม่เชื่อว่า มนุษย์เราน่าจะเลือกทางนี้เนาะ นะฮะอาจารย์คณิตคิดว่าหลังจากโดนัลด์ทรัมป์เข้ามาแล้วคิดว่ามันจะเป็นยังไงครับไอ้ transition risk เนี่ย
โอ้คนเขากลัวตั้งแต่วันที่ท่านได้รับเลือกแล้วครับว่าแหมขนาดสนธิสัญญาเกียวโตยังไม่เข้าร่วมเลยเรื่องใหญ่กว่านี้จะเข้าร่วมเหรอ
ครับ
เพราะว่าก็ใช่ไหมก็ทางค่ายนั้นก็คือไม่ได้เชื่อเรื่องโลกร้อน
อืม อืม นะครับนะก็เป็นอะไรที่พูดยากนะครับ ก็เลยทำให้ครับ ผมขอข้ามมาตรงนี้นิดนึงนะครับทำให้ในวันนี้ครับผม เวลาเราพูดคุยถึง เขาเรียกว่านโยบายแล้วกัน โอกาสในการที่จะเกิดนโยบายต่างๆของโลกใบนี้ นะครับ ก็มีความพยายามครับที่อยากจะ คาดการณ์ที่เขาเรียกว่าฉากทัศน์หรือว่า scenario เนี่ยนะครับ นะนี่เป็น scenario พื้นฐานนะครับของ องค์กรหนึ่งครับที่ตัวย่อว่า เอ็น จี เอฟ เอส นะครับ เอ็น จี เอฟ เอส เนี่ยเป็นองค์กรที่ธนาคารกลาง ในยุโรปครับผมเขามารวมตัวกัน แล้วก็อยากจะมาช่วยเหลือซึ่งกันและกันโดยการ สร้างไอ้ตัว scenario นี้ออกมา เพื่อจะได้เอาตรงนี้ไปเป็น ตัวแปรต้นในการที่จะคาดการณ์ครับ ทีนี้เนี่ยจะสังเกตเห็นครับว่าเขาจะมีแกนนอนเป็น physical risk กับแกนตั้งเป็น transition risk ครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย scenario ที่เราทุกคนเนี่ยอยากจะให้ไปนะครับ คือจะอยู่ซ้ายล่างตรงนี้ครับ คือเขาเรียกว่าเป็น orderly scenario orderly ก็คือเราปรับตัวอย่างต่อเนื่องครับ ค่อยเป็นค่อยไปทำแต่ว่าเราทำนะ ไม่ใช่ว่าไม่ทำนะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้ความเสี่ยงของ transition กับความเสี่ยงของ physical เนี่ยมันต่ำครับผม อ่า นะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดดูจากสิ่งที่ สหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาเนี่ย เราอาจจะต้องบอกเลยว่าเราอาจจะมีแนวโน้มที่จะไปสู่ scenario ด้านบนที่เขาเรียกว่า disorderly ครับ disorderly คือ scenario ที่ แต่ละประเทศทั่วโลกไม่ได้ร่วมมือกันจริงจังครับ คือแบบบางคนทำบางคนไม่ทำ พอบางคนทำบางคนไม่ทำแล้วเป็นไงครับ มันช่วยได้ไหมฮะ
ก็ช่วยได้แต่ไม่ขนาดนั้น
อืม ใช่มันก็จะ ช่วยได้ไม่เต็มที่ คาร์บอนก็ยังสูงอยู่
ใช่
นะครับ และคำว่า disorderly ตรงเนี้ยนะครับ คือเขาบอกว่า โอ้โห มันจะทำให้ในอนาคตเนี่ยเกิด transition risk แบบ แบบสูงมาก เพราะว่าหมายความว่า ลองนึกสภาพครับ อย่างเช่นโดนัลด์ทรัมป์เข้ามาจะสี่ปี นะฮะเกิดมีประธานาธิบดีคนใหม่เข้ามาอีก สี่ ปีถัดไป มันอาจจะทำให้นโยบายด้านสิ่งแวดล้อม เปลี่ยนแบบฉับพลันก็ได้นะฮะ ในปี สองพันสามสิบ หรือ สองพันสามสิบห้า ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันจะทำให้ภาคธุรกิจเนี่ยปรับตัวไม่ทันครับ เพราะเหมือนกับตอนนี้คิดว่านักการเมืองฉันคงจะสนับสนุนให้ฉันทำแบบนี้ แต่ปรากฏว่า ปี สองพันสามสิบ สองพันสามสิบห้า เขาเกิดกลับหลังหันขึ้นมา นี่คือแย่เลยนะครับ อันนั้นเขาเลยเรียกว่า disorderly ครับ แต่ถ้าเกิดเกิดแบบ disorderly ผมว่าก็ยังดีนะ แต่ว่าผมมากลัวขวาล่างมากเลยครับผม เขาเรียกว่า hot house world ครับอาจารย์คณิต hot house world นี่คืออะไรครับเนี่ย
อืม นั่นสิแปลว่าอะไรเนี่ยบ้านร้อนเหรอ
อ่า hot house world ก็คือ
ต่างคนต่างทำ
transition risk ต่ำ transition risk ต่ำหมายความว่า
อืม
ภาครัฐไม่ค่อยดำเนินนโยบายอะไรเท่าไหร่
อืม
อ่าปล่อยเป็นแบบ business as usual ไปเรื่อยๆ นะครับทำนิดๆหน่อยๆแล้วปล่อยให้เราทุกคนครับ แบกรับความเสี่ยง physical risk กันเอาเอง อ่า physical risk ก็เลยสูงครับพอเราพอเราปล่อยให้ทุกคน ทำอะไรกันเองทำแบบปัจจุบันก็อาจจะทำให้ปริมาณคาร์บอนเนี่ย สูงไปเรื่อยๆเลยครับก็เลยจะทำให้ physical risk สูง อืม นะครับนะอาจารย์คณิตเห็นภาพแบบนี้แล้วเป็นไงครับรู้สึก ตื่นกลัวหรือว่ารู้สึกเฉยๆเหมือนโดนัลด์ทรัมป์ไหมครับ
มัน โดนัลด์ทรัมป์เข้าใจยากครับแต่ว่าผมว่าทุกคนคงได้รู้สึกตนตัวเองแหละว่าช่วงที่ผ่านมาชีวิตเราเปลี่ยนไปจริงๆโดยเฉพาะจากเรื่องสิ่งแวดล้อมนี่แหละเอาเรื่อง พี เอ็ม ใกล้ตัวก่อนก็ยังได้จริงไหมนะครับ
อืม
แล้วก็ไกลตัวขึ้นอีกสักนิดนึงก็อาจจะเป็นเรื่องอุณหภูมิกับตัวน้ำท่วมพวกนี้เป็นต้นนะผมว่าสุดท้ายถึงจะยังไงก็เถอะตอนนี้เราเหมือนกับมีภาพอยู่ในใจนะว่าถ้าภาครัฐไปทำอะไรบางอย่างเนี่ย
ครับ
โลกเราจะแย่ในทางกลับกันเนี่ยถ้าเราบอกว่าอยากให้ภาครัฐทำมุมหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราเชื่อว่าประชาชนอาจจะไม่ไม่ได้อินไม่ได้ทำเรื่องนี้ ภาครัฐจะมีหน้าที่ในการขับในการขับเคลื่อนในการผลักดัน
อืม
แต่ทางกลับกันทุกท่านฟังอาจารย์รุ่งเกียรติฟังฟังเราพูดกันแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมัน ใกล้ตัวและรุนแรงกว่าเราคิดจริงๆเราเริ่มต้นวันนี้เลยด้วยตัวเราเองก็ได้
ครับผมอืมนะครับก็วันนี้ผมขอปิดท้ายนะครับเอ่อการพูดคุยของเราสองคนนะครับด้วยภาพนี้แล้วกันก็คือภาพที่กำลังจะบอกว่าต่อไปนี้นะเวลาที่เราทำธุรกิจครับ เราคงประเมินความเสี่ยงของธุรกิจ แล้วก็ความเสี่ยงทางด้านการเงินเหมือนปกติอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่เราต้องประเมินด้วยคือความเสี่ยงที่มาจาก ภัยธรรมชาติครับ ซึ่งไอ้ความเสี่ยงที่มาจากภัยธรรมชาติเนี่ยสุดท้ายแล้วมันไปกระทบกับ cash flow ของเรา กระทบกับมูลค่าสินทรัพย์ของเรา กระทบกับ เอ่อความร่ำรวยตอนที่เรามีอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับ กระทบกับหลายอย่าง ซึ่งวันนี้เนี่ยมันก็เป็นอีกความเสี่ยงหนึ่งที่เรากำลังอยู่ในท่ามกลางของการเปลี่ยนผ่านอีกประเภทหนึ่ง นะครับ ก็อยากให้เราทุกคนครับได้ร่วมกันปรับตัวแล้วก็ตระหนักถึงความเสี่ยงนี้ นะครับ ก่อนที่ทรัพย์สมบัติของเรานะครับ หรือว่าธุรกิจของจะสูญเสียไปเพราะ climate change นะครับ ก็วันนี้ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ